โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนต่อไฟนะครับ อันนี้ปลั๊กมัน สายขาดนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนต่อนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปถอดปลั๊กก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มการต่อสายไฟเลยนะครับ สายนี้ก็จะต่อสายขาวเชื่อมกับสายขาวนะครับ สายดำต่อกับสายดำนะครับ ก่อนอื่นเราก็ บิดให้ลวดมัน สวยงามก่อนค่อยต่อนะครับ บิดทั้งสองอันเลยนะครับ บิดเสร็จแล้วนะครับก็ พันเลยนะครับ พันเข้าด้วยกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ สายดำ สายต่อไปก็สายขาวนะครับ สายขาวก็ต่อเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็พันด้วยเทปดำนะครับ เทปนี้ก็ค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะครับ แกะด้านไหนเนี่ย เจอแล้ว ทีนี้ก็พันให้สวยงามเลยนะครับ ขออนุญาตพันแป๊บหนึ่งนะครับ มันค่อนข้างใช้เวลา ตอนนี้เราก็ พัน สายขาวเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มาพันสายดำต่อเลยนะครับ ขอ พันเทปดำต้องใช้เวลานิดนึงผมขอพันนะครับ เราก็ พันเทป ดำเสร็จแล้วนะครับของสายดำ ถ้าลองวัดดูตอนนี้ ลองวัดไฟดูนะครับ ตอนนี้ ยังไม่มี ไฟนะครับ เราขอตัวไป เสียบปลั๊กไฟแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาลองเสียบสายชาร์จแบต ใส่power bank ให้ดูนะครับว่าไฟเข้าได้ไหมเข้า มาชมกันทุกคน ลุ้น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 หนึ่งสองสาม เข้านะครับทุกคน วันนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย